คือ NG Auto Review ช่องของคุณสำหรับรีวิวและข้อมูลเชิงลึกล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Honda City 2025 ซีดานที่ยังคงสร้างความประทับใจด้วยดีไซน์ สมรรถนะ และความพรีเมียมหากคุณกำลังมองหารถที่ไว้ใจได้มีสไตล์ และประหยัดน้ำมันอย่าพลาด เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของรุ่นใหม่นี้ ดีไซน์ภายนอก Honda City 2025 มาพร้อมกับการออกแบบที่หรูหรา และทันสมัยมากขึ้น เสริมความโดดเด่นบนท้องถนนกระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ ให้ดูเพรียวบางและดุดันยิ่งขึ้น ด้วยลวดลายรังผึ้งที่เข้ากันได้อย่างลงตัวกับไฟหน้าเลดทรงเฉียบรุ่นใหม่นี้ยังเพิ่มไฟหน้าเลดแบบปรับอัตโนมัติ และไฟส่องสว่างเวลากลางวัน DRL ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัย และความสวยงามฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนเสริมความโฉบเฉี่ยว และสปอร์ตด้านข้างตัวรถยังคงความหรูหราด้วยเส้นสายที่ไหลลื่น พร้อมหลังคาทรงลาดเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความลู่ลมล้ออัลลอยดีไซน์ ใหม่ขนาด 16 นิ้วแบบ diamond cut ช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ และสปอยเลอร์ท้ายแบบเรียบหรูที่ช่วยเสริมลุคให้ดูสปอร์ตและพรีเมียมยิ่งขึ้น สมรรถนะและเครื่องยนต์ Honda City 2025 มอบประสบการณ์การขับขี่ที่สมดุลเหมาะ ทั้งสำหรับการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลขุมพลังหลักเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร i-VTEC ให้กำลัง 121 แรงม้า และแรงบิด 145 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สำหรับใครที่ต้องการความประหยัดน้ำมันมากขึ้น Honda City 2025 ยังมีรุ่น e:HEV Hybrid ที่ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน และมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ การใช้เชื้อเพลิง และลดการปล่อยมลพิษช่วงล่างของรุ่นนี้ได้รับการปรับแต่งมาอย่างดีให้ความนุ่มนวลและเกาะถนนมั่นคงลดอาการโคลงขณะเข้าโค้งพวงมาลัยตอบสนองแม่นยำให้ความมั่นใจทั้งในการขับขี่ในเมือง และบนทางหลวง นอกจากนี้ Honda City 2025 ยังมีการปรับปรุงฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น ลดเสียงรบกวน จากถนนและลมภายนอกทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้น เพิ่มความสบายในทุกการเดินทาง นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของ Honda City 2025 ที่เรานำมาฝาก หากคุณชอบรถซีดานที่มีสไตล์ขับขี่สนุก และให้ความคุ้มค่าทั้งสมรรถนะ และความประหยัดน้ำมันรุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับคุณ นี่คือเวอร์ชั่นภาษาไทยของข้อความของคุณ ก้าวเข้ามาภายในรถแล้ว คุณจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมของห้องโดยสาร Honda ได้อัปเกรด วัสดุภายในให้มีความหรูหรามากขึ้น ด้วยพื้นผิวแบบสัมผัสนุ่มบนแผงคอนโซล และแผงประตูเบาะนั่งได้รับการออกแบบ ให้นั่งสบาย โดยใช้วัสดุคุณภาพสูง ทั้งแบบผ้าและหนังขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเบาะคนขับสามารถปรับระดับความสูงได้เพื่อให้รองรับสรีระของผู้ขับขี่ทุกประเภทคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วที่รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อเป็นเรื่องง่าย แผงหน้าปัดเป็นจอดิจิทัล ที่แสดงข้อมูลการขับขี่แบบเรียลไทม์สถิติการประหยัดน้ำมัน และการแจ้งเตือน ด้านความปลอดภัยระบบปรับอากาศ ได้รับการพัฒนาให้มีระบบฟอกอากาศขั้นสูงช่วยให้ภายในห้องโดยสารสะอาดและสุขภาพดีขึ้น ผู้โดยสารด้านหลังยังคงได้รับพื้นที่วางขาอย่างกว้างขวาง ด้วยการออกแบบภายในที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีช่องแอร์ด้านหลังและพอร์ตชาร์จ USB เพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย ในระหว่างการเดินทางไกลพื้นที่เก็บสัมภาระยังคงกว้างขวาง โดยมีความจุประมาณ 506 ลิตรเหมาะสำหรับการเดินทางสุดสัปดาห์หรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน Honda ยกระดับความปลอดภัยไปอีกขั้นกับ Honda City 2025 โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Honda Sensing ที่ประกอบด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเบรกป้องกันการชน Collision Mitigation Braking และระบบตรวจจับจุดบอด Blind Spot Monitoring นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งระบบเบรก ABS พร้อม EBD และโครงสร้างตัวถังที่เสริมความแข็งแกร่ง เพื่อเพิ่มความปลอดภัย การจอดรถทำได้ง่ายขึ้นด้วยกล้องมองรอบคัน 360 องศา และเซ็นเซอร์ช่วย จอดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มาพูดถึงราคากันบ้าง Honda City 2025 มีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 18,500 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นพื้นฐานและสูงสุดที่ 25,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับรุ่นไฮบริดระดับท็อปทั้งนี้ราคาจะแตกต่างกันไปตามออปชั่นเพิ่มเติม และภาษีในแต่ละภูมิภาคดังนั้น ควรตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายในพื้นที่ของคุณเพื่อข้อมูลที่แน่นอน โดยรวมแล้ว Honda City 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่ง ในกลุ่มรถซีดานด้วยดีไซน์ที่ทันสมัย สมรรถนะที่มีประสิทธิภาพห้องโดยสารระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ล้ำสมัยทำให้ยังคงเป็นรถที่คุ้มค่ากับราคาหากคุณกำลังมองหารถซีดานใหม่ นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุณไม่ควรพลาด คุณคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับ Honda City 2025 คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม NG Auto Review เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกเพิ่มเติมขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า